สวัสดีค่ะ ได้ข่าวมีคนมาซื้อสด ใครซื้อซื้อสด คุณครอบครัวนี้อ่ามาซื้อ Vios สดเหรอ เห็นรถยังคะ จบสองแสนห้าอ่าไปดูรถกันหน่อยได้ไหมไปไปดูรถกันชื่อน้องอะไรคะโอ้โหชื่ออะไรนะคะ
ชื่อต้นครับ
ชื่อต้น เดี๋ยวเราไปหน้ารถกัน รถต้นระหว่างเดินไปเราเดินไปด้วยกัน ต้นมาจากไหนคะ
มาอยู่มาแต่สร้างคอมครับ
สร้างคอมเหรอไปนี่มารับรถคันใหม่เหรอคะ นี่มารับรถคันใหม่ด้วยกัน ไปได้ข่าวมาจากไหนว่าที่นี่มีแบบรถที่เราอยากได้
ก็เห็นในเพจ
เอาเห็นในเพจ ก็เลยตามมา
แล้วพี่พี่พี่ก็พี่อีกคนก็ส่งมาให้ดู
เป็นคันเดียวกันเลยเหรอ
ใช่คันเดียวกัน
อ่า Vios คันนี้ที่ต้องขอถ่ายคลิปเพราะมันเป็นคันที่ราคาถูกที่สุดของร้านเราเลย แล้วมันคุ้มสุดด้วย ปี สองพันสิบหก แต่จบสดแค่ สองแสนห้า
โอ้รถรถสวยครับ
ใช่ ก็คือเดิมทั้งคัน
เข้ามาดูครั้งแรก ใช่
ดูอะไรบ้าง เราช่างกลเรียนแผนกอะไร
ช่างไฟฟ้า
ช่างไฟฟ้า เช็คดูรถยัง
เช็คดูแล้วครับ
อ่า
ชอบ
ชอบ มันค่อนข้างแบบ
ไม่ไม่ได้ไปดูคันอื่นเลย
อ๋อ มาถึงก็ตรงมาดูคันนี้เลย
ใช่
เพราะว่าปกติ Vios เนี่ย ถ้าเป็นตัวนี้มันจะประมาณสักสามต้นๆ แต่ของเราคือได้ไปสองแสนห้าโอ้โห เฮียเจ้าของร้าน
ผู้อัญเชิญ สวัสดีครับ
<laughs> นี่ เฮียโบมาวางให้เองเลยพี่แจ็คเขาบริการดีอะไรยังไงไหม
โอ้ยพูดพอครับ
อืม
อธิบายละเอียดดีครับ
อืมประกงประกันก็ได้ไปด้วย วันนี้เดี๋ยวรับกุญแจขับกลับบ้านในราคาแค่
สองหมื่นห้าเฮ้ยสองแสนห้า
สอง สองแสนห้าสองหมื่นห้าพี่ไม่ขายนะ <laughs> หัวล้อแม่หัวล้อเลยสองแสนห้าคุ้มมากเกียร์ออโต้ได้ครบเลย แล้วก็คันนี้คือเดิมเดิมเดิมอ่ะ เดิมโรงงานทั้งคันเลย สตาร์ทติดแบบชึ้งเดียวแบบชิลๆนะคะ ก็ไฟยังเป็นไฟตาเดิมนะคะ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีอะไรทั้งนั้นยางเปลี่ยนให้ใหม่
อะไรวะ
ยางเปลี่ยนใหม่เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ยางเปลี่ยนใหม่ให้หมดสี่เส้นแล้ว บอกความประทับใจหน่อยว่าทำไมถึงตรงดิ่วมาออกที่นี่ไม่ไปแวะที่ไหนเลย รุ่งนิรันดร์กลการแบบน่าสนใจยังไง
ก็
อ่า
ได้ได้รับรถใหม่รถสวยครับ
อืมได้รับรถไป
ดีนะครับ
อือหือถูกใจไหม
ถูกใจครับ
อ่า วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ กองเชียร์เยอะมาก <laughs> ขอบคุณมากที่ไว้ใจเราแล้วมาออกรถกับเรานะ ชื่อน้องอะไรจ้าหนูอ่ะน้องบิวตี้เหรอ อ๋อ น้องบิวตี้เดี๋ยวนั่งรถคันใหม่กลับบ้านนะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ มีกองเชียร์มาเยอะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามรุ่งนิรันดร์กลการขายรถมือสองค่ะ